ลูกเนาะอ่ะคณะกรรมการไข่ปลาไปอยู่ที่ไหน
เอออย่างอย่างนี้ขวด อย่างนี้เท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
บาท
จ้าคณะกรรมการจ๋า
ยี่สิบเหรอ แล้วใส่น้ำแข็งอ่ะ
เดินทางได้แล้วอ่ะช่วย
ก็ยี่สิบบาท
เออ
กันหน่อยลูกช่วยกันหน่อยเร็ว
ยี่สิบบาท แล้วคุณแม่ไม่อยู่เหรอ
เออแม่ครัวจ๋าแม่ครัว
เหรองานกี่วันที่นี่งานกี่วัน
หลวงพ่อยังไม่เห็นหน้าแม่ครัวทุกคนเลยวัน
ญาติโยมมาพ่อครัวแม่ครัวก็
เหรอ
นี้
ไปตัก
อ่ะเอาใส่น้ำแข็งให้ถุงหนึ่ง
เออแม่ครัวจะใจดำกับหลวงพ่อ
อ่าไปตัก
เอาใส่น้ำแข็งให้ถุงนึงเออเด็กขยันเด็กขยันนี่
เลยจ้า เออมาช่วยกันหน่อยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาเร็วเร็วเร็ว
เออ
จะอยู่เป็นเพื่อน
มาช่วยกันจับเอา
เอออาจมีในตู้อ่ะ
ท่านจะเหงา
พัดลมออกให้ได้ทีเร็ว
ใส่น้ำ
อยู่
เออ
แข็งนิดเดียวนะ
ทางนี้ก็ไม่
มาเร็ว
ลูกนะ
เป็นไรทางนี้ก็ยังไม่มีเพราะเรา
เออเบอร์สามเออ
สองคนพี่น้องขาย
อยู่ตรงนู้นแล้ว
ได้เบอร์สาม
ของ
สงสัยจะใช้
อีกแล้วโอ้โห
ประรำพิธีโน้นเป็นหลัก
เบอร์สาม
เออ
ได้เบอร์สามได้มาม่าคืนนี้นอน
น้ำแข็งน้อยๆหน่อยลูกน้ำแข็งน้อยๆหน่อย
นอนชงน้ำร้อนไว้ก่อนตั้งน้ำร้อนไว้ตีห้า
น้ำแข็งน้อยๆหน่อย
นั่นไงเบอร์สามเนี่ยมากจริงๆเลย
ค่อยกิน ตีห้า เนาะเออได้มาม่ากับนมนมชันได้เลยในตรงนี้
อืม
อืม โอเค
ตุนเอาไว้โยมตุนเอาไว้
เออ
อ่ามาม่าเนี่ยเป็นอาหารพิเศษ
เออ เออ โอ้น่ารักทั้งคู่เลยแล้วเรียนชั้นไหนหนูเรียนชั้นไหนอ่ะ
แม่ครัวแม่ครัว
ได้
ปสามเหรอเฮ้ยเรียนเก่งแล้วนู่นน่ะปอะไร
จ๋า
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเป็นพี่น้องกันป่ะ
หนูจะใจดำกับหลวงพ่อหลวงพ่อเรียกนานแล้วนะลูก
เป็นพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลย
เนาะเออเดินมาจับรางวัลกันสักหน่อยเนาะ
อายุอายุเธอเท่าไหร่อายุ
อายุ
นอนน่ะน่ะเออน่ะ
เก้าขวบนู่นนะลูก
แม่ครัวอาโยมแม่นางอยู่ไหนจ๊ะโยมแม่นางจ๋า
เจ็ดขวบนะ เดี๋ยวไปให้ลุงที่รถหน่อยลุงไม่ได้เอาตังค์มาหรอกเดี๋ยวลุงจะไปละ
เออ โยมสาวจ๋า เออโยมสาวจ๋าโอ
นะ กล้าไปที่รถลุงเป้ล่า
ยตรงนั้นล่ะ
เนี่ยรถจอดเอาไปให้เขาเขาอยู่ในรถอะคันนี้คันนี้คันนี้
อ่า
ไป
ข้างไหนอ่ะ
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้
แฟนน้องจุกอยู่ตรงไหนแฟนน้องจุก
คันเหลืองเหลืองคันนี้มีคันเดียว สีไข่ไก่อะนะ
เออแฟนน้องจุกอยู่ตรงไหนเนา
ไหนอ่ะ
นั่นนะนั่นไงนี่คันนี้ไงคันนี้ไง
ะเอ อ
ข้างไหนตรงไหน
เออเออไปเดินไปตรงนั้นน่ะ
หนูวันเอ้ยหนูวันจะใจดำกับหลวงพ่อมาช่วยกันตักหน่อยเร็ว
เนี่ยน่ะ นั่นน่ะไป ใส่ถุงหิ้วไปด้วย
เออทำบุญทำ
ไปไปสองคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเพื่อนลุงไต่ตามหลังไป
อ่าทำบุญทำกุศลเราตักไข่ปลาลูกหนึ่งเราก็ได้บุญได้กุศลขึ้น
ไหนล่ะ
เออไปเถอะนะใส่ไปเถอะเดี๋ยวเดินตามลุงไป
ยอดวิมานเลยนะลูกเนาะ เออในตรงนี้เรามีขวดที่ดีก็ใช้มันขึ้นยอดกอไผ่ไม่เป็นไรลูกเออไม่เป็นไรเออมาลูกมาออกมาเลยเออไม่ต้องอายลูกมา
เออเออปิดฝาเนี่ยใส่ถุง นี่เท่าไหร่นะยี่สิบบาทเองเหรอ เออน่ารักมากเลย อ่าไปไปไปเดินไปสองคนไปก็ได้ไป
มามามาเออมาช่วยกันหน่อยลูกเอามาแล
ไม่ต้องกลัวเออไปด้วยกันไปด้วยกันไปเดินไป้เนี่ยไป
ว อ่าหนูวันเดินแวบๆมาแล้วน่ะ
ลุงหาลูกค้าให้ได้แล้วกันเดี๋ยวจะมีคนสั่งอีก
เออนั่นแหละเขาเรียก
ให้ดีให้ดีระวังไป
ตั้งหลักฐานไว้ดี
ไปส่งที่รถไป
มีคุณภาพช่วย
เออไปนี่แตนแตนแตนนะ
มีขวดที่รวยต้องใช้ขึ้นยอดกอไผ่เขาว่างั้นน่ะ
เออไป ลืมชื่อแล้วน้องอะไรคนคนโตชื่ออะไรนะ
เบอร์อะไรจ๊ะ
ชื่ออะไร
เบอร์หนึ่งมาแล้วเบอร์หนึ่งออกอีกแล้วจ้ะเบอร์หนึ่งเอ๊ะเบอร์หนึ่งอยู่ตรงไหนเนาะ
ได้ไหม อ่าอันนี้มานี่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 มาทางนี้ เออ เออมานี่มานี่เออไปส่งที่รถ
อ๋อนี่นี่นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจ้ะนั่นแหละเบอร์หนึ่ง
อะไรลูก เออ ไปไปส่งที่รถโน่นคันนั้นคันเหลืองอะเขาอยู่ที่รถ
เออเบอร์หนึ่ง จ้ะเออเออนั่นแหละกะละมังเนาะเออ
นี่เนี่ย ไป เออไป
เบอร์เจ็ดอ่าเบอร์เจ็ดอยู่ตรงไหนเนาะไม่ใช่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์เจ็ดตรงนี้ลูกเบอร์เจ็ดอยู่ตรงนี้นะ
ไปลูกไปส่งที่รถรถคันเหลืองนู่นนะไป เข้าไปเลยลูกเนี่ยขวามือเลยเนี่ยเข้าไปเลย เออไอ้ใครอีกคันหนึ่งคันในคันในไป
อ่านั้นเบอร์หนึ่ง
นั่นน่ะ
อ่าตรงนี้เบอร์อะไรตรงนี้
ไปไปไป นะ
หลวงพ่อมองไม่เห็น
เออไปเขารออยู่เขากินปลาหมึกอยู่
เบอร์เจ็ด อ่าเบอร์เจ็ดไป
ข้างนู้นลูกข้างนู้นข้างนู้นข้างข้างนู้น
ออกอีกแล้วจ้ะ ตะกร้าหนึ่งใบจ้ะกะละมังอีกหนึ่งใบจะออกอีกแล้วจ้ะ
นี่นี่นี่ข้างนี้ข้างนี้นี่มานี้นี่ข้างนี้ ไปเอ๊ะ ยุ ยกหน้าไป
อ่า
เนี่ยนี่ให้เขา
คุณ
เอ้ไปเลยนี่ไปเข้าไปขาในรถเนี่ยเอาเล็กหน่อยเปิดประตูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ จอกต่อย คุณจอกต่อยออกไปแล้วเอาไปใช้ใช้ใส่
เอาซื้อของมาให้เปิดประตูหน่อย
อ่าแช่ผ้าให้อุ่นๆและเช็ดหน้ากับภรรยานะลูกนะโอ้โห
เอา แม่ค้าไม่อยู่ เฮ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่า
ไปไหนอะ ไปไหนมัน
อ่า
ไปไหน
นั่นล่ะมีภรรยาที่ดีนะมีสามีที่หล่อตรงนี้ไปตามภรรยามาตักไข่ปลาตักไข่หลวงพ่อเออเอามาเลยมาเออมาเดินทั้งตรงเข้ามาเลยลูกเดินเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะลูกเนาะเออ
ไป เอาไงดีล่ะ โอ้ตายฮะแม่ค้าไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมานี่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 เดินมา เฮ้ยอยู่ในรถหรือเปล่า
เออไม่ต้องเกรงอกเกรงใจโอ้โหเดินตรงควักกระเป๋ามาแต่ไกลเลย
ไม่มีลูก ธรรมดาก็ติดเครื่องอยู่เมื่อกี้เจอเข้าไปหาขายขายของ
อ่ะ
เออไงกันมาดูเฮ้ยเฮ้ย
ใครจะ ตรวจสายตาเออสายตาไม่ดีอยากรู้ว่า
เอ๊ เดี๋ยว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 
สายตาเรายาวหรือสายตาเราสั้น
เดี๋ยวหาให้นะ เอ๊
เรามีคณะ
นี่มานี่มานี่เดินตามลุงมานี่มานี่เลยมานี่มานี่เดินเดินเข้าไปนี่นู่นแปลคนเสื้อเหลืองนั่น
อ่า มีคณะ
เออตายตายตาย
วัดตรวจสายตามาด้วยในตรงนี้
เออเออโน่นโน่นเสื้อเหลืองโน่นโน่นอันนี้พระพระเหลืองเหลืองคนนี้พระเออ
อ่า พรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้
ขยัน
อ่าเบอร์สามออกอีกแล้วโอ้โห
หลอกเด็กหลอกเด็กเดินออกเด็กเดิน
เบอร์สามเออคืนนี้จะนอนต้มน้ำร้อนก็คืนกินตอนตีห้าว่ะครับเออมาอีกแล้ว
เออนี่ละ นี่นี่นี่ นี่มานี่เลยลูกมานี่เลยนี่นี่มานี่มานี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่นี่คนนี้
อ่า
นี่นี่น้าอ๋องนี่น้าอ๋อง
เอ้ยของเจ้าของแล้วลูกนะโอ้โหจับของเจ้าของพอดีเลยนะตรงนี้
นี่คนนี้คนนี้คนนี้มานี่คนนี้มานี่มานี่มานี่ คนนี้ลูกคนนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่ลูก
อ่า
มาดิมาให้เขาคนเนี่ย
อยากได้ไข่พัดลมเออลูกจุกเอ้ยไฟไฟไม่มี
ยี่สิบ
ใครใครสั่งครับ
ลูกไฟ ไฟหลอดหลอดตรงนี้มันดับหมดเลยลูกเออ เออ
แม่คนไหนสั่งคะ
แม่ค้าทางนู้นไปไหนกันหมดเนาะเนาะ
ให้ลูกใครสั่ง
ฮะเด็กมา
ลุงไม่มีตังค์
ว่าแล้วใจแม่มึง
ลุงหลอก
กูบอกแล้วว่าให้เมียมาวัดบ่อยๆมีเด็กอยู่ทางบ้าน
ได้ยี่สิบบาท
หลบอยู่ที่ไหนเด็กมาเนี่ยนัดอยู่ที่บ้านแล้วมึงตายที่นี่
เอาชนชนชน ขอบคุณครับ
อาหารเม็ดนก
เพลิดเพลิน
ไม่รู้สิลูกหลวงพ่อไม่รู้เลย